คุณไม่ใช่ภรรยาของอากงครับ
ฉันจำได้หมดแล้ว ฉันชื่อเพราตา เพราตาเสวตจันทร์ค่ะ
แม่ครับ แม่ไปไม่ได้หรอครับ
แม่มีธุระต้องไปทำ ไม่งอแงนะ ไปเร็วเดินไป เดี๋ยวพอถึงบ้านป้าเนี่ย แม่จะพาไปซื้อขนม แล้วก็พาไปทะเลด้วยน้ำเหนืออยากไปทะเลไม่ใช่หรอหืม เออ ขอโทษนะคะ พอดีพี่อยากเข้าห้องน้ำอะค่ะ รบกวนฝากน้องหน่อยได้ไหม
อืมได้สิคะ
ไปหน้าพี่เขาก่อน
ได้จ้ะ อืม
ฝากหน่อยนะคะ
ค่ะ บอกคุณแม่ตรงนี้นะจ๊ะ
ครับ
เอาไอติมรสส้มหนึ่งอันค่ะ
จ้าจ้าอร่อยมาก
นี่จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงคะอร่อยไหม
อร่อยมากๆครับ
อ้าว คุณนั่งตรงนี้เหรอคะ
ค่ะนี่ที่พี่เหรอคะ
ค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
บังเอิญจังเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ซื้อไอติมให้น้ำเหนือ แถมยังไม่เอาเงินอีก
<laughs> นิดเดียวเองค่ะไม่เป็นไรเลย
ขอบคุณครับ ไอติมอร่อยมากเลย
เป็นไรจ้า
นี่จะซื้ออีกที่ให้นั่งเองก็ไม่ยอม จะนั่งกับแม่ใช่ไหมหืม โอ้นั่งดีๆลูก น้ำเหนือนั่งดีๆครับ
เออ สลับที่นั่งกันไหมคะน้องจะได้ดูวิวด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรจริงๆค่ะ ฉันเคยเป็นไกด์วิวนอกหน้าต่างเนี่ยฉันเคยดูบ่อยแล้วค่ะ เอาไหม
ขอบคุณนะคะ มีน้ำใจตลอดเลย
มา นั่งนี่ดีกว่า
ไป
ครับ
ขอบคุณพี่เขาด้วย
ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ พี่เหมือนจะเมารถอะค่ะ
เอ่อกินยาไหมคะ ฉันพกมาด้วย
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ฝากน้องด้วย ไปน้ำเหนือ
ง่วงไหมครับ ถ้าง่วงก็นอนได้เลยนะ
ผมไม่ง่วงครับ
<laughs>
คุณเจอคุณสายน้ำผึ้งตัวจริงที่ขนส่งเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันกับคุณสายน้ำผึ้งคงสลับตัวกัน เพราะว่าฉันความจำเสื่อม ฉันเลยต้องมาอยู่ที่นี่ แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
BugAboo อินเตอร์